กินโยนให้ปลาดิลูกเอาปลาหิวขนมปัง
โอ้เยอะไหมเยอะไหม ไปดูปลาเยอะแยะเลย
อะไร โอ้ถ่ายรูป
โอ้ถ่ายรูปถ่ายรูป
อ่ะเอาโยนให้ปลาพ่อถ่ายรูปให้เลยอ่ะ เฮ้ยอะไรนะโยนให้ปลาพ่อถ่ายรูปให้
<laughs> เยอะไหม
อ่ะโยนให้ปลาอีก โยนขนมปังให้ปลา
ปลากินขนมปัง
โยนให้ปลา
อะไรนะนั่นไง
นี่เอาคอนให้ปลาคอนให้ปลาเอาไปใกล้ๆโยนมันกินไหม เฮ้ยเอาลูกนะโยนคอนให้ปลาเลย
อันนั้นไปดูไปดู ไปดูเร็วเอา โยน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  จึ้งเอา
นี่แม่ก็โยน อ่ะหยิบหยิบหยิบไม่เอาไม่เอาไม่หยิบที่พื้นลูกเอา